ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พรรษาที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสอง ของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ได้ให้ความอุปถัมภ์ในการก่อสร้างโรงเรียนประจำหมู่บ้าน รวมทั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ที่ป่าวังน้ำมอก ในเขตอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย โดยในบันทึกของหลวงปู่ได้เขียนเอาไว้ดังนี้ ได้ช่วยย้ายโรงเรียนเก่า บ้านโคกซวก และบ้านพระบาท มาปลูกต่อหลังที่ปลูกใหม่ เป็นอาคารไม้สี่ห้องเรียน เสาคอนกรีตต่อไม้ สิ้นเงินไป แปดหมื่น บาท แต่ยังไม่เสร็จเพราะทุนหมด มาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ได้เริ่มทำต่อโดยเชื่อมหลังใหม่กับหลังเก่าให้ติดกัน แล้วได้กั้นเป็นห้องทำงานของครูใหญ่ ข้างล่างได้ทำเป็นถังเก็บน้ำฝน เทคอนกรีตเสริมเหล็กยาว เจ็ด เมตร กว้าง หก เมตร สูง สอง เมตร ขณะที่กำลังย้ายโรงเรียนอยู่นี้ ได้ไปจัดเสนาสนะขึ้นที่ป่าวังน้ำมอก ซึ่งไกลจากที่วัดหินหมากเป้ง ไปทางทิศตะวันตกราว หก กิโล อีกแห่งหนึ่งเพื่อให้เป็นที่วิเวกของผู้ต้องการเจริญภาวนากรรมฐาน เพราะสถานที่แห่งนั้นยังมีสภาพเป็นป่า มีถ้ำ และมีแม่น้ำลำธารสมบูรณ์ เป็นที่วิเวกดีอยู่ เพื่อรักษาสภาพของป่าธรรมชาติไว้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือในพรรษาที่ ห้าสิบสาม ของหลวงปู่ ได้สร้างวัดขึ้นอีกแห่งหนึ่งชื่อ วัดลุมพินี มีโยมคนหนึ่งถวายที่ที่ตำบลลุมพินี อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ แล้วมีคนอื่นซื้อเพิ่มเติมอีก ทั้งหมดรวมเป็น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ไร่ จึงได้ตั้งเป็นสถานที่พักวิเวกอีกแห่งหนึ่ง วัดลุมพินีนี้ไม่แพ้วังน้ำมอกที่ได้สร้างมาแล้ว เพราะมีอาณาเขตจดแม่น้ำทั้งสี่ทิศ สร้างไว้เพื่อผู้ต้องการวิเวกไปอยู่ เนื่องจากที่วัดหินหมากเป้งบางคราวไม่มีความสงบ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มา รู้สึกว่าคนทางภาคกลาง สนใจสมาคมกับวัดต่างๆทางภาคอีสานมากขึ้นเป็นลำดับ วัดเราก็พลอยได้ต้อนรับชาวกรุงมากขึ้นด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ สมเด็จพระญาณสังวร ได้สนับสนุนพระภิกษุชาวต่างประเทศ ซึ่งได้อุปสมบทที่วัดบวรนิเวศ ให้ออกไปศึกษาธรรมะที่วัดภาคต่างๆของเมืองไทยหลายแห่ง และได้ส่งมาจำพรรษาอยู่ที่นี่หลายรูป ท่านก็สนใจและตั้งใจปฏิบัติด้วยกันทุกองค์ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ได้รับนิมนต์ไปแสดงธรรมที่ต่างประเทศ เช่น สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และอินโดนีเซีย จากบันทึกของหลวงปู่จะเห็นว่าท่านได้พิจารณาอย่างละเอียดละออ ถึงประโยชน์ที่พึงได้อย่างรอบด้าน แล้วจึงรับนิมนต์ และไปทำเพื่อประโยชน์จริงๆ ซึ่งในบันทึกของหลวงปู่ได้เขียนเอาไว้ดังนี้ การไปต่างประเทศของเราครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและความอุปการะจากหลายฝ่าย โดยมีความมุ่งหมายจุดเดียวกันคือ เพื่อการอบรมศีลธรรมในต่างประเทศ นอกจากนั้นเราเองยังต้องการที่จะไปเยี่ยมและให้กำลังใจแก่เพื่อนๆ ทั้งพระไทยและพระต่างประเทศ ที่ได้ไปอบรมเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศเหล่านั้นอีกด้วย มันเป็นสิ่งที่น่าขนขันอยู่อย่างหนึ่งคือ รู้สึกตัวว่าแก่จวนจะตายอยู่แล้ว ยังอุตส่าห์ไปเมืองนอกกับเขา มิหนำซ้ำภาษาของเขาก็ยังไม่รู้เสียอีกด้วย ว่าที่จริงแล้วการเดินทางไปต่างประเทศครั้งนี้ยังไม่ถูกต้อง ตามอุดมคติของเราในเรื่องของการเดินทางสามประการ คือ หนึ่ง การไปในภูมิภาคหรือถิ่นฐานใดก็ตาม ต้องรู้ภาษาคำพูดของเขา สอง ต้องรู้จักเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา สาม ต้องรู้จักการอาชีพในภูมิภาคและถิ่นฐานนั้นๆของเขา ทั้งนี้เพื่อเราจะได้สมาคมกับเขาและพูดเรื่องราวของเขาได้ถูกต้อง แต่นี่เมื่อเราไม่รู้ภาษาของเขาเสียอย่างเดียวแล้ว สองข้อท้ายก็เลยเกือบไม่ต้องพูดถึง อย่างไรก็ดีเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้รู้มากมายช่วยเป็นสื่อภาษา ให้ความรู้ความเข้าใจแก่เราเป็นอย่างดี ทำให้อุปสรรคด้านภาษาแทบจะหมดความไร้ค่าไปเลยทีเดียว เรารู้ตัวดีว่าเราอายุมากแล้ว ล่วงเข้าวัยชรามากแล้ว ไม่อยากไปไหนมาไหน เพราะไปมาก็มากแล้ว หาที่ตายได้ขนาดวัดหินหมากเป้งนี้ก็ดีโขแล้ว อยู่ๆ แม่ชีชวน ซึ่งเป็นคนสิงคโปร์ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาและได้มาบวชเป็นชี และมาจำพรรษาอยู่วัดหินหมากเป้ง ได้มานิมนต์ให้เราไปที่สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และอินโดนีเซีย เพราะเธอเห็นว่าเราแก่แล้ว อยู่วัดไม่มีเวลาพักผ่อน บางทีต้องรับแขกตลอดวัน โดยมากก็จะเป็นเรื่องของการขอบัตรขอเบอร์กันทั้งนั้น ไปทางโน้นคงมีเวลาพักผ่อนบ้าง เราได้มาพิจารณาดูแล้วเห็นว่าการไปต่างประเทศ เมื่อไม่รู้ภาษาของเขาย่อมเป็นการลำบาก และเมื่อเขาเห็นคนแปลกหน้า เขาจะยิ่งแห่มาดูกันใหญ่ มันจะได้พักผ่อนกันอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเราเป็นพระสาธารณะ แก่แล้วจะไปไหนมาไหนต้องพิจารณาให้รอบคอบ บางทีไปเกิดอันตรายเจ็บป่วยหรือตายลง อาจเป็นเหตุทำความเดือดร้อนแก่คนอื่น โดยเฉพาะผู้นิมนต์ไปนั่นเอง เขาจะหาว่านิมนต์ไปแล้วไม่ช่วยรักษา ถึงกระนั้นแล้วก็ตาม เธอก็ไม่สิ้นความพยายามที่จะนิมนต์เราไปให้ได้ ประกอบทั้งพี่ชายของเธอซึ่งเป็นหัวหน้ากองชุมชนชาวพุทธที่เมืองเพิร์ธในประเทศออสเตรเลีย ก็ได้เขียนจดหมายมานิมนต์ให้ไปโปรดชาวพุทธที่โน่นด้วย เราได้พิจารณาแล้วมีเหตุผลที่ควรแก่การรับนิมนต์สามประการ ว่าการไปครั้งนี้มีผลคุ้มค่าแน่ ประการแรก ประเทศอินโดนีเซียมีพลเมืองกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน และยังนับถือพระพุทธศาสนาอยู่สิบกว่าล้านคน ในท่ามกลางศาสนาอื่นคือฮินดู อิสลาม และคริสต์ โดยไม่ได้มีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้นำเลย เราได้ฟังจากคนอื่นมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วทำให้เกิดความสงสาร ชาวอินโดนีเซียมาก แล้วได้ทราบว่าเขาเหล่านั้นชอบในการภาวนาสมาธิเสียอีกด้วย ประการที่สอง การที่มาบวชที่วัดบวรนิเวศวิหารกับสมเด็จพระญาณสังวร ที่มาทางสายอินโดนีเซียออสเตรเลียก็มีจำนวนมาก ก่อนเข้าพรรษานี้พระดอนซึ่งเป็นพระชาวอังกฤษ ได้นำเอาเทปอัดธรรมเทศนาและรูปของเราไปเผยแพร่ทางออสเตรเลียก่อนแล้ว เมื่อเขาได้ทราบว่าเราพร้อมด้วยคณะจะเดินทางไปออสเตรเลีย ก็พากันเตรียมรับรอง บางคนดีใจถึงกับนอนไม่หลับ ที่ออสเตรเลียนี้มีพระไทยรูปหนึ่งชื่อบุญยฤทธิ์ หลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโต เธอบวชมานาน ได้ออกไปเผยแพร่พุทธศาสนาอยู่ก่อนแล้ว ท่านรูปนี้ได้ทำประโยชน์แก่การเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศออสเตรเลียเป็นอย่างมาก มีหลายรูปที่ได้ไปอบรมกับท่าน แล้วเข้ามาบวชในเมืองไทย ประการที่สามเรานึกอยู่เสมอว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาจะเผยแพร่ไปในนานาชาติมากขึ้น และอาจเผยแพร่แบบบาทหลวงของคริสตศาสนา ถ้าเป็นพระไทยออกไปเผยแพร่แล้ว มักจะเอาเปลือกของพระพุทธศาสนาออกไปเผยแพร่ หากเป็นคนชาติของเขาเองเข้ามาบวช และอบรมให้เข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้ว เขาจะได้นำเอาแก่นแท้ของพุทธศาสนาออกไปเผยแพร่เอง นั่นแหละถึงจะได้แก่น เมื่อพรรษาที่แล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า ก็ได้มีพระสุธรรมโมชาวอินโดนีเซีย ซึ่งบวชกับสมเด็จพระญาณสังวรที่วัดบวรนิเวศวิหาร มาจำพรรษาที่วัดหินหมากเป้ง เวลานี้เธอยังรอรับคณะของเราอยู่ที่อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นพระสำคัญรูปหนึ่ง ที่จะนำเอาแก่นสารของพระพุทธศาสนาไปเผยแพร่ต่อ และเมื่อพิจารณาดูเหตุผลทั้งสามประการดังกล่าวแล้ว จึงได้ตัดสินใจด้วยตนเองว่า ชีวิตของเราที่ยังเหลืออยู่ จะขอยอมสละทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาเท่าที่สามารถจะทำได้ เมื่อตกลงอย่างนั้นแล้วก็มองเห็นคุณค่าของชีวิตของตนขึ้น อันเป็นเหตุให้เรายอมสละความสุขส่วนตัว เพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเด็ดเดี่ยว